สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน กำลังสิกินมาม่า ตอนแรกตอนค่ำ ส่วนหนูน้อยกินมาม่าว่าซั่น กินเถอะ
หัวสั่นเลยวะ
แซ่บ
ไปรถ
กะปิพริกกะมาพริกพี่น้องจ้า หมุดจอมาเด้อพี่น้อง ใช้กระแซบ
ต่อไปนี่ก่อนเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เอา
เห็นอยู่
เห็นป่ะ
ร้อยมาทำไม ห้องยิบเนี่ยเมื่อกี้ตกมาม่า
ปลาตก
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินต้มมาม่าพี่น้อง ผู้เป็นกระปุกนี่ก็คือ
ปิกะ
กะปิ แม่นบ่
กระจ้อย
สบายดีพี่น้อง
นางสาวจอย
นั่งล่างนั่งล่าง
นั่งลงนั่งลงมันสิคุบนี้รอดนี่
ว่าจะแสดงไปใช่
เนี่ยนะ
ปาร์ตี้คือค่ะ
มาอีกเยอะเมื่อกี้
กินแล้ว
โอ้มาไผเข้ามานำน่ะ
มาฉันเองค่ะ
เอามาใส่ไหน
ผมแรกค่ะ
เอาผมแดงผม เอาผมแดงมา
ติดเซยได้มันเอามาตัวได้มาน่ะ นี่แม่มานี่
พอแล้วเอามาบ้วงนะ ต้มมาต้มมาม่านี่นะพี่น้องต้มมา
เอาหอยนะ
น้ำเต็มถ้วยบ่
ลงไปต้มอยู่หม้อจะมันเปีย
โอ้
จะมากินมา
ลืมมาแต่คน
กินแล้ว
เอามาหน่อย
มาเลย ไปกินมาเบิดเลย
เอาถ้วยตัวนี้
บ่อ้าจะกินด้วย
เราเลย
เหาะกินมาม่ากินอยู่จอย
สาวจอยคือบ่กิน
กินแล้ว
เกียนใหญ่หยดใหญ่อดตายได้
กินแล้วบ่
จอยข่าวสแตกเฮ้ย
กินแล้วค่ะ
มาเลยพี่น้อง
แต่บุเรียนมันบริยากเด้อ
ขั้นไหวเอง
เออพี่น้องป้องไป กูใส่ถ้วยกูใส่
มาต้มหน่อยพวกแล้วนี่
เอาโลดเด้อซะ
เอา
เปิดแล้ว
ยานบ่อิ่ม
ไปเมื่อมือมือ
ไม่นะนี่นี่นี่
เอามาตั้งอย่างเงี้ยโอ๊ย
อ๋อเอาเลยเออเอาลง พี่น้องสิบ่เห็น
บางอยู่พึ่ง แอบแอบ
ยับไปอีกป้าเห็นแต่หลัง
ป้า มาเด้อ
ห้องลุงกับเขาในห่างกันยับไปอีกจังเห็นหน้าเห็นตา
แล้วบ้านป้าน้องได้นี่ทอย
ใช่ไหม
เนี่ยออกมาพี่มันจังแกะมันจัง
นับมาแล้ว
จังกลัว
อันนั้นเห็นแต่หลัง
นี่บอ
มาเถอะมา
ว่าน้องบรรณาการนี่ไปยังนะครับบนทัน โอ้ย
หอดแห้งใช่บ่นางเอกเอ้ย
เอาไปนะ
เอามา
เป่าเยอะหน่อย
นี่จังเห็น
นี่ อืม
โอ้ยไปเอากะปิบ่วงมาลงสร้างแบบนี้
กะปิกับกระปุกใหญ่
นางเอก
มันเย็นแล้วหน่อย
กินมากี่ละก็ไปกินกะปิเด้อ
โอ้ยมาม่านี่นะคือหน่อยแท้
ไว้ลูกไว้
ต้มไหม
นัวเลย
เอามาแช่ใส่น้ำก็ได้นะ
เอามาไว้ลง
ให้มันอืด
ผู้
ไว้ทางพื้นเนาะ
ก่อนพี่น้องมันจัง
ผู้พอดี
มันจังไร
มันจังสิได้หลาย
ไอ้ขี้น้อยบ่กินบ่
มันหน่อยพูด
ที่แต่มาม่าลายอยู่ โอ้น้องมินนี่คือ บ่ปากประจาเลย
ชินตัวบอกกินละ
ถ้าเรามากดศพเลยพี่น้อง
ซึ่งมันก็ลงมั่วมากเลยพี่น้องเอ้ย
บอกไว้ ทาน มีคน
เออบอกไว้ค่ะแม่
ค่ะมีคนจะพาไปกิน ถ้าเรากินรสสม รสยังก็ได้แค่น้ำสม เออแบบได้ก็ได้มันยี่ห้อยังก็ได้มันรสสม
ต้องมีหูมังนาวโลด
เออ โดดเอาไว้เอาไปจิบทันลุงเอา
หนูหน่อยสมเก่งใช่ปะ
มันห่อนมาลอย
เจ้าในสวนน้ำบ่
เพราะว่ามันใช้คือมีหมาวะ
ชาวบ้านป่า
โอ้ อยากกินถั่วน้ำคอยอ่ะ
แล้วจอดนะวะ
กุ๊ก
จอด
กุ๊ก
กินข้าวกัน
เออ
ด้วย
ต้องหอดหน่อย
พักกับปีบ่มี
กินโหลดมากนะ
ลาลีเฮ้ เป่าเด้อ
ต่างบอกกินผัก
แล้วมึงใจตานี่ อีจอยเบิ่งยังเลยนี่นะ มึงเบิ่งยัง
จอยมันคือบอกกินว่ะ
เอาละ
หลับปากเลยแล้วงานข้าว
น้ำเอกจอยคุณทานย่างบ่
งานเขาบ่
เลยลงมาเลย ลุงเจ้างานข่าวอีกแล้ว เมื่อวานก็กินนั่น กินยังวะกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
ซ้ายเข่าอีก ลบกันมาหัวยังอีบอ
มาปิดดิบกุ้ยกะปิ
ไม่ได้เคยกินข้าวหวานกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
กินกับมักพริกขี้หนูแล้วมันยังแซ่บไม่เคยช้าจัง
อ้าว
หนูน้อยมินนี่
คือใส่แต่ใบมันผักบุ้ง
ยอดนะ
ที่นั่นมันมันแซ่บ
ใบมันแล้วจังแซ่บ งัวหรือควาย นี่แหละควายมันกระลงงัวมันคืน
งัวอยู่คอก น่าจะตกทำเลย โอ้
ไอ้บอก
มันเย็นเนาะ
โอ๊ยจะฉงเฮา
ร้อยเป่าแห้งที่
ไอ้แคทมันไปขุดมันมาอีกแล้วร้อยเต็มกระตา
อืม
อย่าเป็นข้าวมากิน
มันยัง
มันแช่งค่ะ มันหัวนิดหน่อย
ก็แซ่บ
บ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บนะ
แซ่บแล้ว มันอยากคือมันอยากคือข้าวเหนียว คือเหนียว
เมื่อนั้นก็
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย กินยังกระแซบ เมื่อกี้นี้คุณแม่เพิ่นโทรมาจากทาง กรุงเทพพุ่นแหละ โทรมาบอกว่าเพิ่นโอนเงินเข้าแล้ว ห้าร้อย สมทบทุนนั่นเฮ้ยบ่แม่นสมทบทุน สมทบซอยช่วยเหลือน้ำท่วม เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งกันกับ พวกเจ้
น้ำหลุดแล้วเลย
น้ำโหลดมันก็สิมาคือเก่านั่นแหละ
หักแต่มันหลุดลงไประเบิดแถวอันบ้านแดง
พี่ขึ้นมาพี่
ก็บ้านเอียงแหละ ยังวัดป่าดิ
เมื่อแล้ว ข้างบอกเพื่อนมาโทรบนคำมัน
เนี่ย สุดยอดเนี่ย
หืม หยา อืม
สาวจอยให้บ่กินทำบ่อิ่มตามมาม่า
ไปตามมาม่า
ตามยังไงเป็นตะบักปีเต็มยัง
ใช่ได้ตามมาม่าโอเค
อืม ร้อยคือเก่งครับ อืม
แต่บ่
หยกถ้วยคือลุงนะ
ยกถ้วยกินพักน้
ไป
นี่เป็นชีเบิร์ด
ซบคือปืนแท้
โอ้ยมึงอยากชีเบิร์ดจ้ะ
คนเก่ง
ำเว้นสิเพชรได้หน่อย
ลาเลยพี่น้อง บ๊ายบายเลย คุณเด้อป้าลุงทุ
ว้าวน้ำจิ้ม
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ฝากช่องไม่ลอย ซ่องไผ
เลือกตามาเบิ่งอีก
ซ่องไผ หนึ่ง
ว้าว
สอง ซ่องยัง
บ่ว้าว